ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ก็ชอบคนนี้ โอ้ จะเอาแบบนี้จะเอาที่เป็นแบบนี้จะเอาแววตาแบบนี้จะเอารอยยิ้มแบบนี้จะเอาคนนี้ Ooh, baby ก็ชอบที่เป็นแบบเธอ
สนามเทนนิสมหาวิทยาลัยพละศึกษา อุดรธานี เช้าวัน อาทิตย์ ที่ 4 อาทิตย์ที่ 4 เมษายน 4 เมษายน 2564 โอ้ย ไม่ได้ปิดไฟลืมปิดไฟรถเดี๋ยวก่อนโอ้ยลืมปิดไฟรถด้วย โอ้ยลืมปิดไฟ เดี๋ยวได้เข็นน่ะ ลืมปิดไฟรถเอาวันนี้ก็ มาแล้วสอง สวัสดีครับลุงหมายสวัสดีสวัสดีสวัสดีด็อกเตอร์สวัสดีครับโอ้ยขบเคี้ยวกันอยู่โอ้ยนครเบี้ยว โอ้โห โอ้โห ขาดหนึ่งอีกแล้ววันนี้ เมื่อวานนัดหมายกันอย่างดีโอ้ยป่านครเบี้ยวเสร็จแล้ว อ่ะ โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์ฟอร์มหน่อยวันนี้ปึ๊บเฮ้ยโอเค <coughs> เอาโชว์วง เอาโชว์วงโชว์วงถ่ายรูปโชว์วงก่อนโอเค โอเคครับ โอ้โห วงไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่ วงไม่ได้วงไม่ได้ ไอโยนโชว์วงกันก่อนอย่าเล่นลูกโหดมาก เอาโอเค ปั๊บปั๊บโอ้ โยนโชว์วงกันก่อน โอเค โอ้ทางนู้นตกแรง โชว์วงหน่อยโชว์วงหน่อย โอ้โห มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเคไปถึงไหนมาเขาใหญ่
เขาใหญ่ไปเขาใหญ่มา
ไม่ได้ลงไปพัทยาเหรอ
ไม่ได้ไป
โอ้
ไปเที่ยวเขาใหญ่ ไปไหว้หลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวดหลวงพ่อคูณมีหมดอะ
ใช่ใช่หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ที่สุดในโลก
องค์ใหญ่ องค์ใหญ่ทั้งนั้นอะ อ้าวโชว์วงหน่อย โอเค
โชว์หน่อยโชว์หน่อยเร็วๆ โอ้ย
โอ้
โอ้ยโชว์มากโอ้ยเปียกน้ำเลย
โชว์ไม่ได้เลยไหมเนี่ยฮะต้องลบทิ้งมาเลยเนี่ยเยอะแยะเยอะแยะ
โอ้ยนะเอามาพร้อมมา โอ้ยถ่ายมากเลยเปียกน้ำเลยนะสนาม เอาใครมา นั่นมาแล้วผู้ใดนั่นผู้ใดเงาที่นั่น ผู้ใดนั่นผู้ใดนั่น
อาเจกอาเจกโอ้ยมาแล้ว buddy มาแล้วอาเจกมาแล้ว buddy ผม โอเค โอ้ยอาเจกอาเจก โอ้ยวันนี้ อาเจกมา วันโว วันโวอาเจกลุงสุขสันต์ โอ้80
อายุ80แล้วมั้งอ่ะ
วันนี้จะคู่80 80กับ62 122 ปี
เอาได้อยู่ได้อยู่
คู่122 ปีวันนี้ <laughs> คู่ร้อย
100
เฮ้ยไม่ใช่คู่122นี่คู่142คู่142
142
<laughs> เกือบ150ไหมคู่นี้
สองคนน่ะ 80 80กับ60
เอาละ สวัสดีสวัสดีอาแจ็คสวัสดีเชิญครับโอ้ หา buddy อยู่พอดีรอ buddy อยู่ เสียนครเบี้ยวเสียแล้วเมื่อวานบอกจะมา โอ้สวัสดีอาแจ็คมา โชว์หน่อยโชว์หน่อยกล้องอยู่กล้องตั้งกล้องจับอยู่นี่
ต้องจับอยู่ด้วย
โชว์หน่อยโอ้อย่าเยอะแยะ
เอาไปตัดยังบัดเอา ไปตัดหญ้าสนามนั่นน่ะ
ฮะ
ทำความสะอาดก่อน วันนี้มาทำความสะอาดก่อนมากันวะ พร้อม
อย่าเยอะแยะลุงไหมกล้องจับอยู่ดิ อ๋อแจกมาตัดหญ้า <laughs> ตอนตี 2ตื่นแล้วว่ารอสว่างสัก5 ตี 5:30จะมา พอตี 3ฝนลงอย่างหนัก ดีๆเด้อกล้องจับอยู่เด้อ โอ้ย
พร้อมมา
วอร์มกันก่อนอย่าไปซีเรียสมากโอ้
วอร์มเฉยๆวอร์มเฉย
อย่าไปซีเรียสมากเรื่องการเล่นไหวอ่ะ เอาให้เป็นเรื่องธรรมดา เล่นซีเรียสอะไรนักหนา นี่นะ ฮอนเอาล่ะ นี่แน่
เรามืออาชีพด้วยป๋าชนน่ะ
นี่แน่ ก็นอนละอย่าซีเรียสมาก
สุดยอดเลย
ซีเรียสมากมันจะติดเน็ต
เรามืออาชีพด้วยนะ จะเล่นอยู่ ป๋าชนไปทางนู้นไป
ได้
ก็ป๋าชน top form เลย
เอายิงหน้าเน็ตให้หน่อย เอายิงหน้าเน็ตหน่อย โอ้
สุดยอดเลย
ย หน้าเน็ตให้หน่อย
มาได้มา balance กันเอา warm นิดหน่อย
วอร์มนิดหน่อยให้แจกบอลนิดหน่อย ลาออกแล้วเหรอ
ไม่ได้ลาสนามนู้นสนามนั่นน่ะ
สนามกลาง
สนาม ทุ่งศรีเมืองอ่ะ
อ๋อได้เลยสนามกลาง
อ๋อไอ้ทุ่งมันมีทุ่งสีเมืองตรงนั้นน่ะ
ผมไปเมื่อ
อบจ
เหรอ
วานผมตีไม่ได้ขาผมไม่วิ่ง
ลาออกแล้ว
ไม่ได้ลานะผม
อ๋อ
ไม่ไปเฉยๆ
เดี๋ยวถ้าลาออกให้มาเป็นผู้จัดการที่นี่
เนี่ยผมอยู่นี่เดี๋ยวนี้ผมอยู่นี่ตอนเย็น
<laughs> อ๋ อมาเป็นผู้จัดการสนามนี้ละโอเค
ผู้จัดการ
<laughs>
มาดูแล
เอาละ คู่นี้ก็อาเจกกับ ดร.พงษ์
เอามามือใหม่
นะ โอเค
ต่างคนต่างใหม่ด้วยกันโอ้ว้าว
นะ เจอกัน <coughs> คึก ตอน ยังไม่เริ่มการแข่งขันนี่คึกคักเหลือเกิน <laughs> เดี๋ยวคอยดูตอนจบการแข่งขันอีกที <laughs> โอเค
คือคักขนาดเลย
ถ้ามีผู้สาวสวยๆเป็นรางวัลที่จะ
ลุงไม้ฮึดใส่กล้องหน่อยฮึดใส่กล้องหน่อย
แชมป์เก่าเลยแชมป์เก่านั่นน่ะ
โอเค
แชมป์เก่า มีแชมป์เจ้าสนามนี่ไหนมาทุกวันเลยเนี่ย เอาตั้งกล้องเลยตั้งกล้อง เอาเสิร์ฟเลยว่างั้นน่ะ
เสิร์ฟเลยเหรอ
เอาเสิร์ฟเลยว่าท่าน โอ้ยเจอแชมป์เก่าแล้วระดับ แชมป์ประเทศเก่าด้วยน่ะ
ขอลุงก่อนถ้าตั้งกล้องแล้วขอลุงก่อน
โอ้ยมีกล้อง
โอเคเสิร์ฟเลยนะ โอเค
เอา warm สักหน่อยหน่อย warm เสิร์ฟ warm เสิร์ฟ
ไม่พร้อมเอาเลย
เอาเลย
เอาเลย
เอาเลย จะข้ามวะล่ะ
จะข้ามวะเลย
อ้าว ว้าว
ห้วยเบาๆนี่ไม่ได้ทำแรงเบาๆ
กันแล้วเว้ย
ขนาดเบาๆนี่เนี่ย ยังเอาไม่ทัน
โอ้ยเบาๆเลย
ปัดร่างกายไม่ไหวแล้วใช่ปะ
ไม่ไหว
ผมเห็นป้าไปจอดรถอยู่เรื่อยอยู่ไม่ได้ตีเหรอคุณลุง
รอจากอาเจกมาโดนซันแล้ว
ขามันไม่ไปเหรอ เอานิดหน่อยไปยืนประดับคอร์ดกันได้วันนี้ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง
อยากเก็บ โอ๊ยไม่ไปแล้วไม่มาแล้วโอ้โห
เอ้ย
เห็นแล้วไม่มาแล้ว
3-0
ยืนประดับคอร์ด
มานี่ดิ
ยืนประดับคอร์ดแล้วเจ๊ก
เอา
ปล่อยปล่อยปล่อยเอามา
โดนอีกแล้ว โอ้ย
ไม่โอ้ย
โอ้เล่นง่ายเลยเกินเลย
สายตาหลอกได้ไหมเนี่ยพวกนี้เขาเก่งอยู่ด้วยใช่ไหม
โอ้
โหเขาเล่นประจำทุกวัน
ครับ เอาแค่แตก
ผมเข้าไป
เติมแรงไหม
ชายเขาอันนี้มาแค่เสาร์อาทิตย์เนี่ย
ทำไม เสีย
เดี๋ยว
วันเดียว
ผมเพิ่งเข้าได้ 4-5 วันนี่แหละ
เหรอ
สนาม
อีกที่ สวย ไอ้ที่ นั่นละโอ้สวยอ่ะ
โอ้โห ไม่ธรรมดาแล้วเดี๋ยวนี้
ว้า อย่ายอมอย่ายอม
โอ้ยอย่ายอม
เอามือยิงเขาใหญ่นะเนี่ยเสื้อแดงอ่ะมือยิงเขาใหญ่
โอ้ยอย่ายอม
โอ้เจ๋งยอม
โอ้ยอย่ายอมเดี๋ยว
อย่ายอม
เกมยังอ่ะ
เกมแล้วผมเปลี่ยน
เกมแล้วอ้าว
เกมแล้ว
ศูนย์เลย
โอเคเอา
ตั้งกล้องแล้วเรียบร้อยเน้น
จัดมา
เป็นมุมกล้อง
กล้องด้วย
sorry
จะลบ
โอ
เอาจัดการไม่เอา
เค อีกที แรงเข้าไว้
ถูกแล้ว เอาจัดการ
โอ้ย
โอ้ยนิดเดียวนิดเดียวโอ้โหปกติไม่พลาดเลยเรื่องนี้
โอ้ย โอ้ย
ลูกคนจะโยนมาให้ใกล้ๆไม่เป็นไร้เอาใหม่ไม่เป็นไรเอาเจ๊แกปัดนะลูกแกปัด
โอ ย แกปั่นลูกมันพันไม้
โอ้ยโทษโทษโทษ
โอ้โห
เอาลูกเดียวเลย 5-0 อ่ะเซฟดี้ นั่นละสวย
กินเป่าสักลูกหนึ่งกินเป่าซะก่อนลูกหนึ่ง
โอ้ผิดกติกาเรื่องนี้น่ะ ไม่มีในกติกาห้ามหยอด
เฮ้ย
ไม่เป็นไรอาจารย์พงษ์วิ่งหน่อย
ไม่ได้
เดี๋ยววิ่งช่วยเดี๋ยววิ่งช่วย
ถ้าไม่หยอดไม่ได้แต้มรุ่นนี้
เดี๋ยววิ่งช่วยเดี๋ยววิ่งช่วย 5 เท่าเตะ
5 เท่า
5 เท่ากัน กุด
ได้อยู่แล้ว
อีกที วู้ ว้าว โอ้โห
โอ้ยเห็นไหมล่ะผมยิงได้
ยอด
หาแต่มุมไหม จะหามุมนี้
ยอดอีกยอดอีก ยอดเอาแต้มอีก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแต้มก่อน
ต้องดักแล้วต้องดักแล้ว
เสิร์ฟดิ
ยอดเอาแต้มอีก ไอ้ได้เอาคืนเอาคืน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวดักให้เดี๋ยวดักให้
เอาคืนเอาคืน
ไม่ได้แล้วไม่ได้การแล้ว
ไม่ได้
ต้องดักแล้วต้องดักแล้ว
ไปเลย
สามเท่า
หยอดเอาแต้มอีก เอาแล้ว
นั่น
โอ้
ดี
โอ้ได้
โอ้ยยอม
โอ้โห ลูกนี้ต้องทำสโลว์เดี๋ยวกลับไปทำสโลว์
เอาอยู่ว่าลูกนี้หน่อย ปลายไม้
วิดีโอได้ตั้งไว้ไหมเมื่อกี้เนี่ย
อัดไว้ตลอดเดี๋ยวกลับไปทำสโลว์
เอาไม่เป็นไรเรายิงได้ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวดักนี้เลยเนี่ยมายืนอยู่ตรงนี้รอเลยนะ
โอเค
แต้มเท่าไหร่
3-4 3-4
ฮะ
แรงทีนี้
3-4เอาใช่ครับ
เอาละ เบรกแล้วเบรกแล้วเบรกขึ้น เรียบร้อยคืนได้แล้ว
เกม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนึ่งเท่ากัน
โอเค หนึ่งเท่ากัน โอเคเดี๋ยวเก็บกล้องก่อน ได้ตั้งใจตีหน่อย80นี่80นี่ โอ้ยชนะคู่120เนี่ย
เอาเปลี่ยนเสื้อแล้วเร็วๆร้อนแล้วหน่อยข้างนึงหน่อย
โอ้โห80นี่ยังได้ขนาดนี้เนี่ยสุดยอดแล้วโอ้โห ถ่ายรูปหน่อยนี่
ครับขอบคุณครับ
อาวุโสที่สุดในอุดรธานี
ครับ
นี่นะ นักกีฬาเทนนิสนี่เนี่ยอาวุโสที่สุดในอุดรตอนนี้ ต้องถ่ายรูปหน่อย เซลฟี่ยกไม้หน่อย โอเค
มาได้เส้นหนึ่ง ได้เส้นหนึ่งมาได้
โอเคนี่เอาอาวุโสสูงสุดแล้วนี่ ผู้ทรงคุณค่าทางด้าน ประเภทเทนนิส จังหวัดอุดรธานีนี่
วันอาทิตย์
ไม้หนึ่งเนี่ย
หาคนยาก
เขาเรียกว่าตำนานเทนนิสเมืองอุดรนี่นะ
ตำนานเทนนิสเมืองอุดร
นี่ตำนาน
มาเติมเต็มให้ครบ บอกความไม่ได้
ใช่ใช่เอา มาแทนป่านครกับป่าเมธ
วันนี้ได้ครบพอดี
เจอตำนาน
เอาความเลยเห็นไหมไม่นั่งเลยระดับนี้ไม่นั่งระดับโอ้โห
นะยืนรอเลยนะเจอตำนาน นักเทนนิสของเมืองอุดรนี่
เอาเสิร์ฟเลย
โอ้นักกีฬานั่งพักหมดแล้วเดี๋ยวพักยกหมดแล้วเซตแรกเนี่ยโอ้ย นี่ยังไม่นั่งเลยเนี่ยยืนถ้าเป็นนักมวยนี่ไม่มีการให้น้ำนะ ถ้าเป็นนักมวยนี่ไม่ต้องให้น้ำยืนมุมตลอด
เอามาพร้อม
โอเค ต่อเซตสองต่อ
เอา